มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีรยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัยตันอัธนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรกตอนที่ 8 ความเดิมตอนที่แล้ว ที่ขุมนรกผีอด ลีลาศเป็นขุมนรกที่สร้างขึ้นใหม่สำหรับร่างวิญญาณที่อาศัยการเต้นรำบังหน้าเพื่อทำความชั่ว ร่างวิญญาณแต่งกายด้วยเสื้อผ้าดี แต่ร่างกายกลับซูบผอม เพราะในอดีตมีฐานะดี ได้อยู่ดีกินดี แต่ใช้เงินฟุ่มเฟือยและไม่รู้จักทำบุญทำทานหรือเผื่อแผ่อะไรให้ใคร
รก ช่วยอธิบายให้กับผมทราบด้วยว่า ทำไมร่างวิญญาณบาปที่ถูกคุมขังอยู่เนี่ย ถึงได้สวมใส่เสื้อผ้าดีๆดูมีระดับกันทั้งนั้น แต่ทำไมทำตัวเหมือนขอทานข้างถนนนอนร้องครวญครางมือยื่นขออาหารกิน
เพราะว่าพวกมนุษย์ไม่รู้จักคำว่าเสียดาย กินทิ้งกินขว้าง ใช้จ่ายเงินทองฟุ่มเฟือย จับจ่ายใช้สอยก็เพื่อความสุขส่วนตัว ไม่ได้นึกถึงคนอื่น หรือประโยชน์ส่วนรวมเลย ไม่เคยคิดบริจาคหรือช่วยเหลือคนยากไร้แม้แต่น้อย ถ้าเป็นชายพอมั่งมีเงินทองชื่อเสียงก็ทอดทิ้งภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก เอาเงินทองไปปรนเปรอหญิงใหม่ ถ้าเป็นหญิง ก็จะเหยียดหยามสามี แล้วพานหาเรื่องยาหรือพวกที่พอร่ำรวยขึ้นมา ก็ทิ้งอุดมการณ์หรือคำปฏิญาณ ตายแล้วต้องลงมารับโทษที่นรกขุมนี้ทั้งสิ้น ถ้าร่ำรวยแล้วควรจะรู้จักคำว่าพอ รู้จักใช้จ่ายใช้เฉพาะสิ่งที่จำเป็น เงินทองที่มีมากก็เอาไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆชีวิตก็จะรุ่งเรือง เหตุเพศภัยร้ายก็จะแคล้วคลาดเกิดมาชาตินี้ร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุขมีเกียรติยศชื่อเสียง ก็เพราะกรรมดีที่ทำไว้ในชาติก่อนๆส่งผลดีให้ในชาตินี้ จึงควรทำดีต่อไป สร้างสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้น เมื่อหมดอายุไข ก็จะมีถนนจากสวรรค์ทอดลงมาให้ก้าวเดินไปสู่ความสุขที่แท้จริง คนรุ่นหลัง ก็ยังยกย่องเทิดทูนบูชา
ได้เวลาที่จะต้องไปกันแล้ว เอียเซ็ง เราต้องไปดูที่อื่นอีก
หากข้าต้อนรับบกพร่องแล้วก็ โปรดอภัยด้วย
กระผมขอขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกที่ให้ความกระจ่าง กระผมต้องขอลาก่อนครับ
ถึงแล้วเอี้ยเซ็ง
ขอรับ
ลงจากฐานบัวได้
ขอรับพระอาจารย์ โอ้ยนั่น ที่อยู่ข้างหน้านั่นมันสะพานนี่ขอรับ
ที่เจ้าเห็นคือสะพานไนฮอ
โอ้นั่นคนที่เดินอยู่บนสะพานน่ะถูกยมเทพผลักตกลงไปข้างล่างแล้วขอรับ อุ้ย พระอาจารย์พระอาจารย์พระอาจารย์ขอรับ
อย่าตกใจไปเลยนะ นั่นเป็นสะพานขุมนรก มนุษย์โลกที่ก่อกรรมชั่วร้ายบาปหนา เมื่อตายไปแล้ว ร่างวิญญาณจะถูกบังคับให้เดินข้ามสะพานนี้
สะพานในหอนั่นแกว่งไกวอยู่ตลอด เหมือนเป็นสะพานแขวนที่สร้างเชื่อมระหว่างหุบเขา บนสะพานมียมเทพหัวควายหัวม้า ต้อนคุมร่างวิญญาณให้เดินขึ้นบนสะพาน พอเดินถึงกลางสะพานก็ผลักให้หล่นลงไปยังเบื้องล่าง คนแล้วคนเล่า
พระอาจารย์ขอรับ ทำไมพวกยมเทพหัวควายและก็หัวม้าถึงได้โหดเหี้ยมเหลือเกินขอรับ
มันเป็นการลงโทษ
ร่างวิญญาณพวกนี้ก่อบาปอะไรไว้หรือขอรับ ถึงต้องถูกลงโทษแบบนี้
อ๋อแน่ ยมเทพเฝ้าสะพานเดินมาทางเราแล้ว ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าจีกง และขอต้อนรับท่านเอี้ยเซี่ยงเฉิง ข้าเพิ่งได้รับพระราชสารจากพระผู้เป็นเจ้าแห่งนรก จึงได้ทราบว่าท่านทั้งสองจะมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ เพื่อขอข้อมูลไปเขียนเป็นหนังสือสำหรับเตือนสติชาวโลก และโปรดอภัยที่ข้ามาต้อนรับช้า ไม่เป็นไรหรอก อาตมากับศิษย์มาขอรบกวนพวกท่าน ชมวิธีลงโทษร่างวิญญาณบาป ที่สะพานไนฮอแห่งนี้ ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ข้าจะพาท่านทั้งสองขึ้นไปบนสะพาน เชิญ เป็นอะไรเอียเซง
เยอะ
ฮะ
คือ
ยืนเฉยอยู่ทำไม ตามท่านยมเทพไป
คือกระผมไม่กล้าขึ้นขอรับกระผมขอดูอยู่ข้างล่างนี่แล้วกันขอรับ
ทำเป็นขี้ขลาดตาขาวไปได้ ยมเทพหัวม้ากับหัวควาย ไม่ผลักเจ้าตกสะพานหรอก
ไปก็ได้ขอรับ แต่ว่าพระอาจารย์ต้องจับมือกระผมด้วยนะขอรับห้ามปล่อยเด็ดขาดเลยนะขอรับสภาพมันแกว่งอยู่ตลอดเวลาเลยกระผมกลัวว่าจะหกล้มแล้วก็พลัดตกลงไปนะขอรับ
เป็นอย่างนั้นไป
ขอรับ
อ้าว ข้าจะจับมือเจ้าไว้
ขอรับขอรับ
ไม่ยอมปล่อยให้หลุดเลย ไป เรียบเดินขึ้นสะพาน
ขอรับพระอาจารย์
พระเจ้า จี้ฮุก เดินจูงมือเอี้ยเซี่ยงเซ็งขึ้นบนสะพาน ข้างใต้สะพานนั้น เต็มไปด้วยงูนับหมื่นๆตัว แต่ละตัวมีขนาดใหญ่ราวกับมังกรที่สร้างพันตามเสาศาลเจ้า ทุกตัวชูหัว อ้าปากแลบลิ้น อย่างเตรียมพร้อมที่จะขย้ำผู้ที่จะพลัดตกลงไป บางตัวก็กำลังเขมือบวิญญาณบาปที่ตกลงไปดูเป็นที่น่าสยดสยองยิ่งนัก
โอ้พระ อาจารย์ครับพระอาจารย์ มือเท้ากระผมอ่อนปวกเปียกไปหมดแล้วทำไมมาถึงน่ากลัวอย่างนี้
ที่ใต้สะพานโน่น สะพานในหอ เต็มไปด้วยงูพันธุ์ต่างๆล้วนดุร้าย มนุษย์ที่ไร้คุณธรรม หรือมีเจตนาหลอกลวงเอาทรัพย์ผู้อื่น ใช้กำลังข่มขืนกระทำชำเราผู้หญิง ยุให้รำตำให้รั่ว เสียมเขาควายให้ชนกัน จนคนเข้าใจผิดกันฆ่ากันจนตาย มีจิตยินดีในความหายนะของผู้อื่นเผาบ้านเผาเมือง โกงงบประมาณเหล่านี้จัดอยู่ในพวกใจอสรพิษ เมื่อตายลง ร่างวิญญาณก็ต้องมาเดินตกสะพานนี้ให้งูร้ายขบกัดกิน แท้ที่จริงแล้วงูพวกนี้เกิดจากอำนาจความเหี้ยมโหดที่ไม่ต่างจากงูพิษของมนุษย์นั่นเอง
น่าหวาดเสียวจังเลยครับ คนขวัญอ่อนนะไม่ต้องถูกใครผลักตกลงไปหรอกครับ แค่เดินขึ้นสะพานก็คงตกใจจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็เป็นลมร่วงหล่นลงไปเองเลยล่ะครับ
จะร้องให้ช่วยทำไมนะ ก็ใครใช้ให้พวกเจ้าทำบาป เราต้องมาเดินตกสะพานให้งูกินล่ะ
มาเกือบถึงปลายสะพานแล้ว กระผมยังรู้สึกเสียวไส้ไม่หายเลย <laughs> พระอาจารย์
ขวัญอ่อนซะจริง ข้าจะให้ยาเสริมพลังใจแก่เจ้าสัก3 เม็ด รีบกินซะ ขวัญจะได้อยู่กับเนื้อกับตัวไม่ต้องกลัวจนหน้าซีดเหงื่อการแตกพลักๆแล้วก็จะลาท่านยมเทพเฝ้าสะพานซะ แล้วเราจะไปที่อื่นกันอีก
ขอรับ ขอบพระคุณท่านยมเทพเฝ้าสะพานที่อำนวยความสะดวก เนื่องจากเวลามีจำกัด กระผมจึงต้องขอลาไปก่อนขอรับ
ถึงแล้วเอี้ยเซ็ง ลืมตาขึ้นและลงจากฐานบัว
ขอรับพระอาจารย์ เอ๊ะ ที่ไหนกันขอรับ ทำไมมีเสียงเพลงลีลาศด้วยอ่ะ
นี่เป็นขุมนรกย่อม ที่ทางการยมโลกสร้างขึ้นใหม่ ชื่อขุมนรกลีลาศ อยู่ในความปกครองของศาลาว่าการกาลสุตตะมหานรกที่สอง
ขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจีกงอัวฮุก กับร่างทรงเอกแห่งศาลาเสียเฮียงตึง เอียเซียงเซง ยินดีอย่างยิ่งที่เสด็จมาเป็นเกียรติ ข้าเพิ่งได้รับสารจากองค์พญายมว่าท่านทั้งสองจะมาที่นี่ขอเชิญท่านทั้งสองชมข้างในก่อน
ร้อนแรงลีลา
ท่านเจ้าขุมนรกครับ ทำไมภายในนี้จึงมีแสงไฟสลัวสีชมพูกับมีเสียงกระโดดและก็ร้องด้วยความเจ็บปวดด้วยขอรับ
<laughs> วิญญาณบาปที่ถูกคุมขังในนรกขุมนี้ เมื่อก่อนเป็นหญิงที่ชอบเต้นรำเต้นลีลาศขอเชิญเข้าไปชมแล้วจะรู้เอง
บรรยากาศภายในขุมนรกลีลาศนั้น แออัดด้วยร่างวิญญาณบาปชายหญิง ผู้ชายมีตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัยชรา ต่างแต่งตัวด้วยชุดสูททันสมัย ส่วนผู้หญิงล้วนแต่เป็นวัยรุ่นสวมเสื้อผ้าน้อยชิ้นที่ยั่วยุอารมณ์ทางเพศ อีกทั้งยังมีชาวต่างประเทศรวมอยู่ด้วยไม่น้อย แต่ละคนพอย่างก้าวเท้าเหยียบพื้นเวทีต่างต้องพากันกระโดดเหยงพร้อมร้องโอยโอย
ท่านเจ้าขุมนรกครับ ทำไมร่างวิญญาณพวกนั้นถึงทำกริยาอย่างนั้นล่ะครับ
โอ้เป็นพวกที่เมื่ออยู่บนโลกมนุษย์เป็นนักเต้นรำแต่แฝงด้วยกามโลกีพอตายวิญญาณต่างมารวมกันอยู่ที่นี่เพื่อจะได้ดื่มด่ำกับรสชาติการเต้นรำอีกครั้ง แต่การเต้นรำเนี่ยไม่โรแมนติกไม่เร่าร้อนไปกับจังหวะของเสียงเพลงหรอกนะ พื้นเวทีลีลาศในนรก สร้างด้วยแผ่นเหล็กและมีความร้อนจนแทบลุกเป็นไฟได้ ขณะเต้นรำก็มีลำแสงไฟร้อนจนแดงก่ำซ่าส่องลงมาสมจริงเหมือนอยู่ในโลกมนุษย์ ไม่ว่าวิญญาณบาปตนใดก็ตาม เมื่อขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ต้องเต้นไปเรื่อยๆยืนหยุดไม่ได้เมื่อมีชีวิตพวกเขามีความสุขกับการเต้นรำยังไง ตายแล้วก็ให้วิญญาณของพวกเขาได้กลับคืนไปสู่ความสุขเช่นนั้น ให้เต้นได้ยังไม่จำกัดเวลาจนอยากจะลืมรสชาติของการเต้นลีลาศเต้นรำในขุมนรกได้ เพราะต้องเต้นด้วยความเจ็บปวดปวดแสบปวดร้อนเท้าผุพองเป็นน้ำช้ำเลือดช้ำหนองไหลเยิ้มเวทนาจริงๆ
ตามที่ท่านเจ้าขุมนรกพูดมาก็มีเหตุผลดีหรอกครับ ว่าชอบเต้นรำ ก็ให้พวกเขาได้เต้นรำอีกเพื่อให้สาแก่ใจ แต่ว่าการเต้นรำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป ไม่อย่างนั้นคนที่เต้นเพื่อสังคมเพื่อสุขภาพ ก็ไม่ต้องพากันตกลงมาเต้นต่อกันที่ขุมนรกลีลาศหรอกครับ
นรกนะ ลงโทษก็เฉพาะพวกมารสังคมเท่านั้น ท่านเอี้ยเซียงเซ็ง ที่แอบแฝงมาในคราบของนักเต้นรำ ผู้ชายเต้นเพื่อมั่วกามหวังเสพสุขกับผู้หญิงไม่เลือกหน้า ส่วนผู้หญิงก็ทำตัวเหมือนดอกไม้ริมทาง ให้ชายกอดรัดไม่เลือกหน้าหวังเพียงเพื่อให้ได้เงินอย่างเดียว เมื่อครับผับบาร์ปิด ก็หิ้วกันไปลงสนามประเวณีต่อ ลูกหลานที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ดื้อรั้น ออกไปเที่ยวกลางคืน สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการมั่วกาม อาศัยการเต้นรำเป็นฉากบังหน้ากลายเป็นมารสังคมกันไปหมด พฤติกรรมของคนพวกนี้ ทางนรกถือว่าเป็นการทำลายโลก ทำลายสังคม ตลอดจนจารีตและวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม เป็นต้นเหตุของการก่ออาชญากรรมในรูปแบบต่างๆนรก จึงต้องลงโทษ ตามที่ท่านเอียเซียงเซ็งเห็นอยู่นี่แหละ ส่วนพวกที่เต้นรำเพื่อสุขภาพเพื่อสังคม หรือจากสาเหตุอื่นๆที่เป็นไปในทางบวกนรกไม่ขอแตะต้องเลยท่าน
ที่ท่านเจ้าขุมนรกชี้แจงให้กับผมทราบนั้น นับว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นพอวันเวลาผ่านไป ชนในชาติก็หันเหไปนิยมศิลปะวัฒนธรรมต่างชาติที่เต็มไปด้วยป่าเนื้อดงเหล้า คละคลุ้งกามโลกี แต่ละประเทศก็มีศิลปะวัฒนธรรมในการออกกำลังกายประจำชาติอยู่แล้ว หากเราไปทำตามในสิ่งที่ไม่ดีคิดว่าเป็นของวิเศษเลอเลิศ ใครไม่ทำตามก็ว่าเชยเป็นเต่าล้านปีก็จะกลายเป็นพวกทำลายศีลธรรมและก็วัฒนธรรมตลอดจนขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีอันดีงามของชาติตัวเองไปด้วย
ท่านเจ้าขุมนรก วันนี้หมดเวลาแล้ว อาตมากับศิษย์ ต้องขอลากลับก่อน
กระผมขอขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกที่ได้เมตตาอธิบายให้กับผมเข้าใจ กระผมขอลาครับ
พอเริ่มหนาวความหนาวเข้าจับจิต มั่นอุทิศสร้างกุศลให้คงไว้ แม้หิมะตกปกคลุมทั่วป่าไพร แต่บ๊วยไผ่ยืนตระหง่านไม่หวั่นไหว ฤดูใบไม้ร่วงเพิ่งจะผ่านไป ความหนาวเหน็บก็เข้ามาแทนที่ อากาศวิปริตแปรปรวนอย่างนี้ ทำให้สัตว์โลกปรับตัวไม่ทัน ก็เลยเจ็บป่วยไข้ไปตามๆกัน เอี้ยเซ็ง
ขอรับ
วันนี้ข้าจะพาเจ้าไปดูที่ขุมนรกน้ำแข็ง แต่ที่นั่นอากาศหนาวมาก ไม่รู้ว่าเจ้าจะทนไหวหรือเปล่า
พระอาจารย์ขอรับ กระผมเป็นแค่หวัดเพิ่งจะหายขอรับ แล้ววันนี้อากาศก็เย็นมากด้วย กระผมว่าเราไปดูที่อื่นกันก่อนดีกว่าขอรับ ที่ขุมนรกน้ำแข็งนี่เอาไว้ดูหลังก็ได้ขอรับ
ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เอี้ยเซ็ง
เอ่อ ขอรับ
เพราะว่าได้แจ้งกำหนดการไปที่ขุมนรกน้ำแข็งแล้ว จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าเจ้ากลัวว่าจะทนหนาวไม่ไหว ข้าก็จะให้ยา3 เม็ด ที่เป็นยาคงความอบอุ่น เอารับไป
ขอรับ ขอบพระคุณอาจารย์มากขอรับ ครับผมกินแล้วขอรับ อืม กินเข้าไปแล้ว ก็รู้สึกอบอุ่นทั่วตัวขึ้นมาทันทีเลยครับ พระอาจารย์
ดี
โอ้โห
งั้นขึ้นฐานบัวได้
ขอรับพระอาจารย์
ถึงแล้วเอี้ยเซ็ง ลงจากฐานบัวได้
ขอรับ กระผมไม่เห็นมีใครอยู่แถวนี้เลย เห็นแต่ภูเขาขาวโพลน เหมือนถูกปกคลุมด้วยหิมะ ต้นไม้ก็แทบไม่มี ที่มีก็เห็นยืนต้นใบโกรนอยู่ประปราย แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยครับพระอาจารย์
ที่นี่อยู่ใกล้ขุมนรกน้ำแข็ง เขาลูกนี้ได้รับอิทธิพลอากาศของขุมนรกน้ำแข็ง จึงมีหิมะปกคลุมตลอดปี ที่ไม่มีคนให้เห็น เพราะว่าเราเหาะมากับฐานบัวแล้วก็ลงที่นี่ ไม่ได้มาตามเส้นทางในยมโลก เราเดินเลี้ยวไป เลยชายเขาไปหน่อยหนึ่งก็จะถึงขุมนรกน้ำแข็ง
ที่เร้นลับอย่างนี้ ไม่มีถนนหนทาง ต้นไม้ต้นหญ้าแข็งตายหมด เพราะถูกหิมะปกคลุม มีเหลือแต่ต้นไม้ใบโกรนกับภูเขาเวิ้งว้างอยู่ทั่ว ยิ่งลมมีพัดมาก็ยิ่งหนาว หรือเป็นเพราะยาของพระอาจารย์ที่ให้กับผมกินมันจะหมดฤทธิ์แล้วครับเนี่ย
ยาไม่หมดฤทธิ์ แต่เป็นขั้นตอนธรรมชาติของยาทิพย์ ที่จะเปลี่ยนกลไกในร่างกายเจ้าสมัย รอสักครู่ แล้วเจ้าจะรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิม ยานี้มีฤทธิ์อยู่ได้3 วัน วางใจเถอะเอี้ยเซ็ง
ขอรับ
ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าตายง่ายๆหรอก
ระหว่างทางที่เดินย่ำหิมะกันไปนั้น เอี้ยเซี่ยงเซ็งได้เห็นเรือแถวที่สร้างด้วยไม้ทั้งหมดและทาสีดำ ตัดกับสีขาวของหิมะที่อยู่บนหลังคาจนขาวโพลน ด้านหน้ามีเสาไม้ตั้งอยู่สองต้นเป็นเสาประตู มีแผ่นป้ายติดอยู่เหนือประตูว่าขุมนรกน้ำแข็ง หลังประตูเข้าไปมีทางเดินเล็กๆตรงไปที่เรือนแถว
ทำไมที่ทำการขุมนรกน้ำแข็งเนี่ยถึงสร้างไว้ง่ายๆไม่มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนนรกขุมอื่น ไม่กลัวว่าร่างวิญญาณบาปที่มารับโทษจะหลบหนีหรอกครับ
เพราะว่านรกขุมนี้มีการลงโทษด้วยความหนาวเยือกจากน้ำแข็งที่แข็งตัวในรูปแบบต่างๆแล้วก็แช่จนร่างกายแข็งทื่อ จึงไม่มีทางที่จะหลบหนีได้ การป้องกันจึงไม่จำเป็นจะต้องแข็งแรงมั่นคงนัก
อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะนั่น
มีอะไรเอี้ยเซ็ง
กระผมเห็นยมเทพกำลังควบคุมร่างวิญญาณประมาณ10 กว่าตนพวกเขาจะมากันที่ขุมนรกน้ำแข็งนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ พวกเขาจะมาที่นี่แหละ อ๋อ นั่น ท่านเจ้าขุมนรกกับยมเทพเดินตรงมาที่เราแล้ว
ขอกราบถวายท่านเจ้าขุมนรกกับท่านยมเทพขอรับ กระผมได้รับพระบัญชาให้ติดตามพระอาจารย์เดินทางมายมโลกเพื่อหาข้อมูลเขียนหนังสือธรรมะ ขอท่านเจ้าขุมนรกและท่านยมเทพช่วยชี้แนะด้วยขอรับ
ไม่ต้องเกรงใจ พอดีข้าเพิ่งได้รับพระบัญชาจากองค์สมเด็จพญายมชอกังวง แจ้งให้ทราบว่าท่านทั้งสอง จะมาขอเข้าชมขุมนรกน้ำแข็งวันนี้ อ่ะแต่อย่างนั้นขอเชิญท่านทั้งสองเข้ามาพักผ่อนในห้องรับรองก่อนเถอะ
ท่านเจ้าขุมนรก เราจะขอเข้าชมขุมนรกน้ำแข็งกันเลย
อ่ะแล้วแต่ท่านเถิด
ขุมนรกน้ำแข็งตั้งอยู่ระหว่างภูเขาสองลูก ลักษณะคล้ายสระว่ายน้ำในโลกมนุษย์ ผิดก็ตรงที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก แบ่งเป็นสระเล็กๆอีกพันสระ สระที่อยู่ไกลสุดไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัด ในแต่ละสระมีร่างวิญญาณทั้งหญิงชาย สวมแต่เสื้อชั้นในมองไม่เห็นท่อนล่าง เพราะจมแช่อยู่ในก้อนน้ำแข็ง จนหน้าเขียวคล้ำริมฝีปากดำ มือสั่นเร่าๆ ไม่ส่งเสียงร้องไห้หรือครวญคราง มีแต่ลมหายใจที่แผ่วเบา เหล่าร่างวิญญาณต่างพากันมองตรงมาที่เอี้ยเซี่ยงเซ็ง ด้วยสายตาวิงวอนขอความเมตตา
พระอาจารย์ขอรับ จะมีทางช่วยเขาขึ้นพ้นจากการถูกแช่แข็งได้หรือไม่ขอรับ
ถ้าตอบแทนให้ก็ได้ ว่าช่วยไม่ได้เพราะนี่คือการลงโทษ แต่ข้าก็ยินดีจะฉุดเขาขึ้นมาบนฝั่งเพื่อให้ท่านได้ซักถามนะ ยมเทพนะเอาร่างวิญญาณบาปตนนั้นขึ้นมาสิ
น้อมรับบัญชา
โอ้ย
คุณลุงขอรับ
โอ้ ย
ผมขอถามคุณลุงหน่อยเถอะครับ ความหนาวเหน็บที่นี่เป็นยังไงบ้างขอรับ
โอ้ย ทั้งฟ้าทั้งดินเต็มไปด้วยหิมะกับน้ำแข็ง เสื้อผ้าที่ใส่ ก็มีแค่เสื้อบางๆกับกางเกงชั้นในเท่านั้น ข้าไม่มีแรงจะพูดแล้ว เพราะถูกแช่จนตัวแข็ง ลมหายใจก็เกือบจะไม่มีแล้ว โอ้
ยมเทพ เอาน้ำขิงให้วิญญาณบาปตนนี้กิน จะได้ช่วยให้เกิดพลังและก็พูดคล่องขึ้นนะ
น้อมรับบัญชา เอ้า นี่น้ำขิงกินซะ จะได้มีเรี่ยวมีแรงเล่าเรื่องในอดีตบนโลกมนุษย์ว่าเจ้าได้ก่อกรรมทำชั่วอะไรไว้บ้าง
น้ำขิงควันขึ้นกรุ่นเจียว ค่อยรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงขึ้นหน่อย
อ้าวจงเล่ามาสิว่าเมื่อตอนเรามีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นั่นน่ะ ได้ก่อกรรมอะไรไว้ถึงต้องมารับโทษที่ขุมนรกน้ำแข็งเนี่ย
เมื่อตอนข้ามีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ ข้าชอบสะสมสแตมป์กับเหรียญเงินและวัตถุโบราณ เมื่อตอนข้าอายุ 45 มีเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกันมาก กินเที่ยวด้วยกันมาตลอด และมีเหตุให้เพื่อนคนนี้ของข้า ต้องเดินทางไปต่างประเทศ เขากลัวว่าของที่เขาสะสมไว้จะถูกขโมย เลยเอามาฝากไว้กับข้า และด้วยความโลภของข้าเอง จึงเอาของพวกนั้นไปซ่อนไว้ที่อื่น รอจนเพื่อนกลับมา ข้าก็ตีหน้าเศร้า บอกเขาว่าของที่เขาฝากไว้ รวมทั้งของของข้าด้วย ถูกขโมยไปหมดแล้ว ถึงจะเจ็บใจแค่ไหนยังไง เสียดายของยังไง แต่ของที่ถูกขโมยไป ก็เอาคืนมาไม่ได้ ในที่สุด ก็ต้องปล่อยเลยตามเลย ตอนที่ข้าอายุ56 ปี ข้าป่วยเป็นมะเร็งที่ตับ และถึงแก่ความตาย พอร่างวิญญาณเดินทางมาถึงยมโลก ถึงได้รู้ว่า ทางการยมโลก ล่วงรู้การกระทำของข้าทั้งหมด
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทรพาธีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อควรหาเวท เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงษ์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมาพรโคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิ chinabanchorn องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป